มูโอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะสำหรับนักแสดงพื้นบ้านคนนี้นะคะคุณฟิวส์
ค่ะ
กิติกรค่ะคุณหน้าคุณตากันดีค่ะเขาปังมากคุณผู้ชมหลังจากที่ไปสักยันต์ดอกพิกุลมาเพียงแค่หนึ่งเดือน
อืม ไหนเป็นยังไงดอกพิกุลสักยันต์เออ
งานก็มารัวๆเลยคุณผู้ชมคุณฟิวเนี่ยค่ะเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังนะคะว่าตัวเองเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของการมูเตลูมากๆค่ะ
อืม
ที่ไหนว่าดีที่ไหนว่าปังไปหมดค่ะและปรากฏว่าชีวิตมันดีขึ้นไงคะงานเข้ารัวๆเจ้าตัวก็เลยเชื่อหมดใจค่ะก่อนจะเล่าเรื่องราวที่ทำแบบให้เราฟังแล้วขนลุกซู่เลยค่ะล่าสุดนี้นะคะหนุ่มฟิวเพิ่งไปสักน้ำมันกับหลวงปู่เย็นเป็นยันดอกพิกุลที่ฝ่ามือค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สักที่กลางหลังตามภาพที่เห็นหน้าจอเลยค่ะ
อา ๆ
พี่เชื่อไหมอันนี้น้องฟิวบอกนะคะพอกลับมาอยู่ๆก็มีผู้จัดงานนะติดต่อมาโอ้โห
ค่ะ
ขอคิวล็อกงานกันทอกคิวกันแทบไม่ทันเลยค่ะ
ปังเนาะ
ทำตัวเองเนี่ยอึ้งไปเลยค่ะคือต้องบอกว่านะคะนอกจากน้องเป็นนักแสดงแล้วนะคะก็ยังเป็นนักร้องลูกทุ่งด้วยมีผลงานเพลงมากมายค่ะรวมไปถึงเพลงนี้ค่ะสู้ความเหงาไม่ไหวค่ะซึ่งเพลงนี้ก็ได้พี่นางสิริพรเป็นคนแต่งให้ด้วยนะโดยหนุ่มฟิลบอกว่าช่วงที่พอหมดสัญญากับทางวิกหมอชิดค่ะหลายคนก็คิดว่าโอ้ยไม่รับงานแล้วหรือเปล่าค่ะแต่พอไปสักยามาปุ๊บนะคะกลับว่ามีคนมองเห็นแล้วก็มีคนติดต่องานมาเพียบเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ประกอบกับมีอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือแนะนำให้ไปขอพรจากเทพที่เป็นผู้หญิงซึ่งผมก็ไปตามทุกขั้นตอนเลยคุณผู้ชมโดยเฉพาะขอพรเรื่องงานเพลงตอนนี้ก็เลยปังสุดๆไปเลยละค่ะอ่ะตอนนี้ก็มีคิวว่างนะคะจ้างได้น้องฟิวบอกมาค่ะ
ค่ะ
จะมีพระอาจารย์ที่จังหวัดนครสวรรค์อะไรเงี้ยครับก็มีโอกาสได้ทำงานเป็นหลวงปู่เย็นอะไรเงี้ยครับท่านก็สักสักในเรื่องของน้ำมันแล้วก็สักในเรื่องของมือมาอะไรเงี้ยครับเกี่ยวกับเรื่องเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องงานเรื่องเงินด้วยเรามีอะไรทำทุกวันเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งที่เราศรัทธาสิ่งที่เราขอเรามาสายมูเนาะสายนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยแล้วเราได้เรามีงานทำอะไรเงี้ยตอนนี้รู้สึกว่าพอใจ
ค่ะก็ติดตาม
พี่แจ๊คเขาหล่อจังเลยอะ
ใช่เมื่อก่อนโหเราตื่นเช้ามาต้องดูเขาตลอดเลยพระเอกละครพื้นบ้านช่องเจ็ดไง
โอ้ ค่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
อืม
ถึงว่านะ หล่อมาเชียวนะคุณผู้ชมนะ ที่สำคัญคือมูแล้วปังด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อืม